สวัสดีครับช่างทั้งหลายนะครับ หรือว่าช่างตัวจริงช่างสมัครเล่นนะครับ วันนี้เรามาดู ตัวเครื่องสแกนนะครับ Launch ตัวนี้นะครับ CR หกหนึ่งเก้า นะครับ เป็นสินค้าใหม่ของทางร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เบื้องต้นหลังจากเสียบ เจ้า โอ บี ดี ทู เข้าไปแล้วเนี่ย หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นนะครับ การใช้งานเบื้องต้นมันเป็นยังไงนะฮะ ก่อนอื่นก็เสียบเข้าไปนะครับ เอาหัวเสียบเข้าไปยังพอร์ต โอ บี ดี ของรถของคุณนะครับ จากนั้นก็ สตาร์ทนะครับ สำหรับวันนี้ก็มา test อ่าเป็นตัว Pajero นะครับ ตัว สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ อ่าเรามาดูนะครับ Diagnose นะครับ อ่าวิเคราะห์อ่าปัญหาเครื่องยนต์กันเลยนะครับอันดับแรกเราก็เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโมดูล Setting มี Help มี Review นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้ เลื่อนนะครับ กดเลื่อนลูกศรเลื่อนซ้ายขวาไม่ใช่หน้าจอสัมผัสนะครับ จะเป็นลักษณะการกดให้ลูกศรเลื่อนตาม ที่เราต้องการนะครับ เป็นปุ่มกด เข้าไปวิเคราะห์กันเลยนะครับ อ่าฮะ เสร็จแล้วถ้าเราไม่เลือกเป็นอัตโนมัติก็คือเราก็ต้องเลือกเป็นตัวสแกนนะครับ เลือกเป็นยี่ห้อรถแล้วก็ใส่รายละเอียดอะไรให้เข้าไปนะครับ อันดับแรก ตัวนี้เป็น Mitsubishi นะครับ เราก็เลือก Mitsubishi แบบนี้นะฮะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แต่เราวันนี้จะมาดู วิธีการง่ายๆนะครับ เข้าไปแบบอัตโนมัติ กด back ออกไปก่อนนะครับ ลูกศรย้อนกลับ กดเข้าไปที่ โอ บี ดี ทู อี โอ บี ดี เลยนะครับ แล้วกดโอเคครับผม รอสักครู่นะครับ ระบบกำลังเชื่อมต่อกับทาง อี ซี ยู ของรถนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวก Data Stream ทั้งหลายแหล่ที่ รถ ส่งมาให้กับตัวเครื่องนะครับ พวกนี้นะครับไอตัว Fault ดี ซี ซี นี่ไม่มีนะครับ มี Readiness Complete หนึ่ง แล้วก็ตัว Readiness Not Complete ไม่มีนะครับ Not Support มีอยู่ แปด ตัว แล้วก็ตัว Data Stream นะครับ เป็นข้อตัวเลขของเครื่องนะครับ มีอยู่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า ตัวที่เครื่องสามารถอ่านได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ที่ ตัวต่อไปนะฮะ กดโอเค ครับผม เราจะดูอะไรแล้วก็เข้าไปเลือกนะครับ read code ลบโค้ด ไอ เอ็ม Readiness Data Stream Feed Frame นะครับ โอ ทู Test รถคันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี โอ ทู Test เดี๋ยวเราไปดูที่ Data Stream กันนะครับ ใช้งานง่ายนะครับสำหรับช่างที่กำลังเริ่มต้นกับการใช้งานนะตัวนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ไปดูพวก Fault Code ดู Data Stream เป็นตัวช่วยที่ค่อนข้าง คุ้มค่านะครับ กดไปที่ อี ซี ยู หนึ่ง นะครับ เลือกทั้งหมดเลยนะครับ ครับ รอสักครู่เครื่องกำลังประมวล อ่ะตัวนี้ครับผม จะดูรอบเครื่องได้นะครับ ดูอ่า ดู Air Flow นะครับ ดูอ่ารอบเครื่อง ดู พวกอุณหภูมิของหม้อน้ำนะครับ ดูอุณหภูมิของแอร์ ความเร็วของรถอะไรพวกนี้นะครับ เป็นข้อมูลพื้นฐานของรถทั่วไปนะฮะ เดี๋ยวเราลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับ รอบเครื่องจะขึ้นตามนะครับ นี่นะครับ coolant นะครับ ขึ้นไปที่ ห้าสิบเก้า องศาแล้วนะครับ ปริมาณโหลดอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอย้ำนะครับว่ามันเป็น ที่รองรับ support เกี่ยวกับพวก โหมดเนี้ยโหมดเนี้ยนะครับการใช้งานนี้ก็คือมันก็ต้องเป็นบางรุ่นนะครับ รถพวกใหม่ๆก็จะมีมี พวกนี้มาให้ สามารถอ่านได้เข้าถึง อี ซี ยู นะครับ ค่อนข้างฉลาด กดดูที่หน้าต่อไปนะครับ นี่ครับผม เป็นแรงดันรางนะครับ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นห้าพัน นะครับ อือฮึ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ อี จี อาร์ ไม่มี Error นะครับ อี จี อาร์ เปิดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะครับ มันมีให้ดู ยี่สิบห้า ตัวสำหรับ Pajero ตัวนี้นะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ Catalytic ตัว Cat นะครับ ยี่สิบ องศา เป็นตัวแรงดันบรรยากาศนะครับ ค่า หนึ่งร้อย กิโลปาสคาลนะครับ หลักๆก็โอเคนะครับ นี่มีตำแหน่งของ เรือนลิ้นเร่งนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ของตัว คันเร่งเรานะครับเนี่ยดูเดี๋ยวผมจะเร่งให้ดูนะครับ ขึ้นไป สอง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขั้นตอบสนองอย่าง อย่าง อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวเลขที่ขึ้นมานี่ก็ ค่อนข้างโอเคอยู่ ตัวนี้มันไม่มีโค้ดนะครับ ก็คือถ้ามันมีโค้ดขึ้นมามันก็จะแสดงให้เราดูแล้วก็สามารถเคลียร์ได้นะครับว่า ไปหาตำแหน่งแล้วก็ ไปจัดการซ่อมให้มัน คงสภาพ แล้วก็เราก็ ลบโค้ดออก โอเคนะครับ ค่อนข้างคุ้มอยู่ราคา สามพัน กว่าบาท เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกัน นะครับ ค่อนข้างมีหลายราคานะครับ หลักร้อยก็มี แต่มันก็ความสามารถตามตามตามราคานั่นแหละ เลือกกันได้เลยนะครับ ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามา